สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ ยายวันพามาพบกับน้องลีน่า ลูกครึ่งเยอรมันวัยสิบเจ็ดปีนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับเอฟ ซี
ศิลปินใหม่ของบ้าน
ระเบียบวาทะศิลป์ครับ บรรยากาศสดๆครับ
ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ
มาเบิง
เสียงสาวหมอลำนะคะ
ซ้อม
สุดยอดนะคะเป็นหมอลำลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะ
โชว์เพลงใหม่ครับ กับนักร้อง หน้าใหม่ สมาชิก
นี่คือการ
สองวงครับ
เช็คซาวด์นะคะ ของน้องลีน่านะคะ ยังไงก็ขอบคุณระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ ปากคอใหญ่นะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจพวกแดนเซอร์ แล้วก็
จำได้บ่พี่น้องจำได้บ่
ลูกครึ่งเยอรมันไทยคนนี้ด้วยนะคะ น้องลีน่าจิดาภานะคะ ดาวรุ่งดวงใหม่ของบ้านระเบียบวาทะศิลป์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในบ้านระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็อย่าลืมยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ เราไปฟังเสียงน้องเช็คซาวด์เสียงได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชาวอยุธยาครับสวัสดีครับ ผู้ใดอยู่ใส่รายงานโตพี่น้องรายงานโตครับ สวัสดีสี่ร้อยครับ ระวังผีหลอก สวัสดีชัยนาทครับผมสวัสดีครับ โคราชครับสวัสดีครับผมชาวโคราชครับ
โอเคนักร้องเนี่ยเช่ามาอย่าง
สวัสดีห้าร้อยครับสวัสดี